ไปก่อนถ้าพร้อมแล้วเราสองคนจะเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ในรอบที่สองต่อไปครับ
ดูจังหวะล็อกลัดตีในครับนอกคนในชยาไหม จับแล้วตีได้ไหมตีเล็ก ว่ายังไงขมเอาขมเอาโอ้โห ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังเฮอริสันเกียรติรวมพลังชัยถ้ามานี่เชิญที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ด่วนตัวนี้เลย เฮอริสันเกียรติรวมพลังชัย มี FC มีคนอยากจะเห็นถ้ามานี่ก็มาที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ด่วนตัวนี้เลย โอ้โห
ประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครองสาวงามทั้ง6
หมดยกที่สองครับ